เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะ
อืมอาหร่อย
พี่น้องวันนี้ผมจะต้มพะโล้ไข่เป็ดกับหมูสามชั้น ไข่เป็ดอะพี่น้องเวลาเราต้มสุกนะเรารีบเอาลงแช่น้ำเย็นจะได้ปอกง่ายแปด เก้า สิบทั้งหมดผมจะต้มสิบลูก หมูสามชั้นผมซื้อมากิโลละร้อยหกสิบบาทนะผมจะหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับจะได้ยกแคะยกครดได้มันปากหน่อยจะได้ยกแคะยกครดได้มันปาก <laughs> รากผักชีหัวเทียมพริกไทยดำเอามาตำรวมกันนี่เขาเรียกสามเกลอนะครับอบเชยกับโป๊ยกั๊กเราต้องคั่วก่อนจะได้หอมหอม เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วก็เอาสามเกลอที่ตำไว้ลงไปผัด ผัดจนสามเกลอออกสีเหลืองๆส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนี่ แล้วก็ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายน้ำตาลปี๊บละลายอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาหมูสามชั้นลงไปผัดครับนี่ ผัดจนน้ำตาลปี๊บสามเกลอเข้าเนื้อหมูแล้วเติมน้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่านี่เราใส่เยอะๆได้เลยนะครับเพราะเราต้องตั้งไฟเคี่ยวจนกว่าหมูจะเปื่อยอีก ตักฟองออกหน่อย น้ำจะได้สวยๆ แล้วเราก็ปรุงด้วยเกลือ ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอีกหน่อยนะครับความหวานจะได้แหลมๆขึ้น ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ อบเชยโป๊ยกั๊ก ตามด้วยไข่เป็ดต้ม ก็ปิดฝามีไว้ตุ๋นให้หมูเปื่อย สุกแล้วสีไข่พะโล้สวยขนาดผมไม่ได้คลุกซีอิ๊วดำก่อนลงกระทะนะครับเนี่ยพี่น้องดูนี่ <laughs> น่ากินมากก็คุณมันเก่งขอโทษขอโทษ มีน้ำพริกผักลวกผักสดด้วยนี่น้ำพริกกาปิ ก่อนกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี ไข่พะโล้หมูสามชั้นนี่ผมจะตักมาซดน้ำ นี่ นี่ น้ำพริกผมก็จะได้ซาวข้าว กินช้อนๆเหมือนเดิมครับผม ซาวข้าวไปเลย ลูกละคำ อืมอาหร่อย โปรดจังจริงนะเนี่ย